สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอ แล้วรูดดูคลิปเหรียญต่างๆ สองร้อย กว่าคลิปจากทั่วโลกได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชม ฟรีแบบไม่มีกั๊ก หรือแม้แต่จะเป็นซากหอยฟอสซิลแอมโมไนต์จากมาดากัสการ์หรือจะเป็นเหรียญของเจ้าหญิงไดอาน่าจากเวลส์ ที่หาดูได้ยาก มีแค่ช่องนี้ช่องเดียวที่เราโหลดคลิป YouTube ไปแล้ว กดที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วลูดดูได้เลยครับ หรือแม้แต่ลอตเตอรี่เก่าโบราณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เราก็ถ่ายลงคลิปไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ วันนี้ครับอภินันทนาการเหรียญ ห้า บาท เราขอนำเสนอเหรียญ ห้า บาทครุฑตรงครับ ซึ่งมันจะมีโค้ดลับอยู่นะครับ ชุดนี้ ยู เอ็น ซี Unused Coin เหรียญไม่ผ่านใช้นะครับ มีปี สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า เขาเรียกว่าครบชุดครับ เริ่มตั้งแต่ปี สองห้า นะครับ แล้วก็มา สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า เหรียญ ห้า บาท มาดูกันครับเพื่อนๆ โค้ดลับมันจะอยู่ตรงตานกกาลาวิเวกนะครับ ให้เวลา สาม วินาทีกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินครับ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดครับเพื่อนๆ ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ครับ แคปภาพเลยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูเองได้ครับ หรือเพื่อนๆแคปภาพครับ ส่งเข้าไลน์เจ้าของร้านกล้องถ่ายรูป ให้เขาปริ้นกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ ไปนั่งดูที่โต๊ะกินข้าวได้นะครับ มา กดหยุดครับ ดูภาพนานเท่าไหร่ก็ได้ แคปภาพครับ จะได้เอาไปขยายดูเอง หรือแคปภาพ เอาส่งไปปริ้นร้านถ่ายรูปครับ ส่งเข้าไลน์เจ้าของร้านกล้องแล้วให้เขาปริ้นมา ผมจะให้ดูนะครับ นกกาลาวิเวกนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ ตามันจะอยู่เนี่ย ใต้ใต้ระหว่างเท้าซ้ายเท้าขวาครุฑ มันจะอยู่ตรงกลางเลยครับ กลางเป้าครุฑเลย นี่นี่นี่ตัวอยู่ตรงนี้ เพื่อนๆลองไปส่องกันนะ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ อ่า อยู่ใต้สระอาบาทเนี่ย ใต้สระอาคำว่าบาท ลองไปส่องกันนะครับ สองห้า สองหก สองเจ็ด แล้วก็ปี สองแปด สองเก้า ภาพเหรียญมันดูสมจริงครับ แสงทำไมมันถึงสวย มันเป็นแสงจากมือถือไฟฟ้าเนี่ยส่องเข้ามาที่ภาพเหรียญ ภาพเหรียญก็เลยมีแสงและส่องเข้าตาเรา เวลาเราอยู่ในห้องมืดๆปิดไฟ รับประกันได้ครับว่าสวยกว่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าภาพเหรียญเหล่านี้มันมีแสงไฟครับเพื่อนๆ แถมเรายังสามารถพลิกเหรียญด้านซ้าย พลิกเหรียญด้านขวา พลิกเหรียญดูด้านซ้าย พลิกเหรียญดูด้านขวา เราควบคุมมันได้ ภาพเหรียญดูมีน้ำหนัก มือถือก็หนัก มันก็เลยเป็นภาพที่มันสมจริงดูมีน้ำหนักนั่นเองครับเพื่อนๆ แถมภาพเหรียญเนี่ยมันดูมีออร่า วาววับวิ้ง สีลุ้งสวย ก็เพราะแสงจากมือถือมันส่องออกมา ก็เหมือนป้ายไฟดารา ที่เวลาป้ายไฟดารามีภาพดาราปุ๊บ แสงหลอดไฟข้างหลังมันส่องสว่างมา เสื้อผ้าดาราก็สีสันสดใส หน้าตาดาราก็มีออร่านะครับ นั่นแหละครับเพื่อนๆ ช่องนี้เท่านั้นนะครับ ที่ท่านจะได้ชมเหรียญเจ้าหญิงไดอาน่าหายาก five pound ห้า ปอนด์นะครับ Princess of Wales หรือจะเป็นซากหอยนะครับ ฟอสซิลจากมาดากัสการ์นะครับ ฟอสซิลแอมโมไนต์ ก็ช่องนี้ช่องเดียวครับ ลอตเตอรี่เก่าโบราณหายากปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ก็ช่องนี้ช่องเดียว แล้วรอบหน้าผมจะนำเหรียญแปลกหายากมาให้เพื่อนๆชมกันอีกอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ เหรียญ ห้า บาทครุฑตรง ครบทุกปีพศปี สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า วันนี้เราได้ชมเท่านี้นะครับ ก็ผมต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่เหรียญหน้าแปลกกว่าเดิมแน่นอน สวัสดีครับที่ติดตามชมนะครับผมครับ ขอบคุณที่กดติดตามนะจ๊ะ สวัสดีครับ รอติดตามชมกันต่อได้เลยนะ บ๊ายบาย